นี่ค่ะ มาอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ละครบู๊จัดเต็ม
ค่ะ
ขาบู๊ไม่ควรพลาดค่ะกับเรื่องนี้ค่ะ นักบุญทรงกลดนะคะ เรื่องนี้บู๊และมันมากเสื้อผ้าแน่นอีกเช่นกั้น
โอ
ถ้าคุณอยากรู้ว่าเอ๊ะสมัยนั้นวัยรุ่นนะคะ ยุคสงครามโลกเขาแต่งตัวกันยังไง ต้องไปดูเสื้อผ้าเรื่องนี้ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมของเหล่านักแสดงนักบุญทรงกลด บูบูเท่ๆทะมัดทะแมง ย้อนไปสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ถามว่าหนักไหม บอกเลยว่ามาก มิกทองระยารับบททหารรับจ้างหนุ่มที่ชื่อว่านักบุญนามสกุลทรงกลด หล่อเท่กับเสื้อผ้าสไตล์อินเดียนาโจน เสื้อเชิ้ตเสื้อกั๊กเสื้อคลุม ผ้าพันคอหมวกถุงมือ และปืนคู่ใจ ชุดจัดเต็มขนาดวันลองเสื้อผ้าในห้องแอร์ ยังมีเหงื่อให้เห็น ยิ่งตอนถ่ายทำกลางป่ากลางเขา บอกเลยว่าหนักอ่ะ กรีนอัศดาพรดีกรีนักเรียนนอกจากเยอรมนี เปรี้ยวว้าว ชุดเดินป่าก็เลิศบอกเลยว่าชุดแบบนี้เดินได้ทุกป่าในเมืองไทยนะครับ
มีอ่าเสื้อเสื้อเชิ้ตข้างในเป็นแล้วก็เสื้อกั๊กแล้วก็
แต่เสื้อกล้ามนะคะตั้งแต่เสื้อกล้ามเสื้อเชิ้ตเสื้อกั๊กและเสื้อ
เสื้อคลุมเสื้อกล้ามด้วยเสื้อกล้ามด้วย อากาศที่เราถ่ายเนี่ยน่าจะประมาณลบห้าองศาเพราะเราใส่แต่งตัวเต็มมากนะฮะ
ไปกันนะจ๊ะ ก็ดูจากการแต่งกายของทั้งสองคนแล้วยังมีอีกพี่ๆอีกหลายคนเลยนะคะ ก็แต่งตัวเต็มมากเรื่องนี้ก็น่าจะสนุกแล้วก็ร่วมกันล่าขุมทรัพย์ไปด้วยกันนะคะ
ใช่ครับผมรับรองครับว่าถูกใจคอนักบู๊แน่นอนครับผม
ใช่
ส่วนหนุ่มคนนี้เฉ่าแซ่ฉ่อยรับบทโดย honethanakorn บุคลิกและใบหน้ายียวนกวนๆเหมาะกับบทแบบนี้ เป็นคนลุยๆ เสื้อผ้าแต่งอะไรก็ได้ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือระเบิดคล้องคอนี่แหละครับ ขอร้องอย่าทำให้โมโห ไม่งั้นได้กินน้อยหน่าแน่ เจด้าสรัญญามาในมาดธรรมะทแมง สาวสวยชาวไต้หวัน บอกเลยว่าเห็นนิ่งๆเงียบๆแต่เรื่องบูก็ฟาดเรียบเหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นระเบิดที่พร้อมพีชีพนะครับ
พีพีเขาหรือพีเราเอา
พีเราเอง นี่มีอีกสิบหกลูก
เอา
บางคนบอกว่าเอ๊ะระเบิดเหรอไข่ไก่ครับ
เป็นการร่วมงานของเจด้ากับโหนครั้งแรกนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตาม เพราะว่าเนี่ยแค่วัน fitting พี่ๆทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนก็เต็มที่กันมากๆแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะ
มาดูทางนี้สีปากสีชุด โอ้โห เบนซ์ปุณยาพร มาให้วิทวิวกับบทไม้สาวทรงเครื่อง เรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวเป๊ะนะจ๊ะ เรื่องนี้เบนซ์ต้องโชว์ความเป็นสาวเสน่ห์แรง ผู้ชมรอดูเชื่อมือเบนซ์เถอะ อานัทลาพานิชจับตาดูไว้ให้ดี จะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ไม่บอก แต่ที่แน่ๆ อยากได้ทองเหมือนกัน
ดีมากเลิศมากชอบมากค่ะกับ character นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบตัวเองเหมือนกันเนาะในลักษณะที่แบบว่าเมื่อก่อนก็จะเล่นเป็นเรียบร้อยร้องไห้ตลอดเวลา อันนี้ก็คือจะเป็นแบบสาวเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ สนุกดีอะไรเงี้ย
แฟนละครบูก็ห้ามพลาดนะครับ เรื่องนี้บู แน่นอนบู๊มันแน่นอนนะ
อืม
นะครับ
ก็อยากให้ฝากติดตามด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่ๆค่ะ เรื่องนักบุญทรงกลดนะคะ ก็ไม่ได้มีแค่เบนซ์กับพี่อานัทนะคะ ก็จะมีนักแสดงแบบอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ
ไดสุเกะสุกิคาวะเสื้อผ้าเนี้ยบใสสะอาด หนุ่มคนนี้สำคัญกับแหล่งซ่อนทองมากๆ
ด้วยความที่ character เป็นคนนิ่งๆนะครับแล้วก็เป็นลูกเป็นลูกชายของพันตรีก็เลยจะต้องมีความเรียบร้อยนิดหนึ่งในเรื่องของเสื้อผ้าก็ต้องเป็นเชิ้ตก็ต้องเป็นแบบ เอ่อสุภาพเป็นคนเนี้ยบครับผม
เข้มข้นครบเครื่องด้วยเหล่านักแสดงมากฝีมือ พลภูนพัฒน์ปูไข่พงศิรี เดวิดอัศวนนท์ จุ๊บอิทธิกร ปานพานริน และแซนวิชประภาดา นักบุญทรงกลด บู๊กลางดิน กินกลางทราย นอนกลางป่า ไล่ล่ากลางภูเขา พวกเราจะไม่ดูได้ยังไง กด สามห้า ยาวๆไปเลยครับ
ความดีไม่มีวันจะถูกทำลาย ความชั่วต้องซัดมันให้กระจาย ไว้ลายให้โลกรู้ว่าข้านี่คือ นักบุญทรงกฎ
เข้มข้นแน่นอนค่ะ
อืม แค่นี้ก็อยากติดตามแล้วนะคะ
ค่ะ